ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและก็อีสานบ้านข่อยเอง กับน้ำลาบสูตรเด็ด ตับงัวสดๆ ใหม่ๆ เดี๋ยวจัดให้ซะเลย ช่วงนี้มีกฐิน บ่าวโพไซกับบ่าวมิตรกับโกมิตรบ่ว่าง จัดผู้เดียวเลยพี่น้องผม เดี๋ยวจัดให้เบิ่งแซ่บๆ พี่น้อง เดี๋ยวจัดให้พี่น้องผม ขอซอยแป๊บเดียว ตับหวานที่ถูกต้อง มันควรจะเป็นตับงัวเนาะครับเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าที่บ่าวมีไปเฮ็ดมาผ่านมาสองร้าน เขาเจ้าใส่ตับหมูแหม อันนี้บ่าวมีก็กินได้ บ่ได้ติดขิดตะขวางใจ แต่ตับหวานแม่นบ่ล่ะ เฮาไปเข้าร้านลาบงัว มันก็ควรจะเป็นตับงัวบ่นั่นนะ อ้าว เดี๋ยวบ่าวมีจัดให้พี่น้อง ควรจะเป็นตับงัวเนาะครับเนาะ อ่ะ พี่น้องผม มีเสียงเพลงเข้า คิดว่าติดลิขสิทธิ์ติดเหลืองแน่ๆ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เฮาบ่สามารถสิว่าบ้านข้างเคียงได้ แล้วมันก็เป็นอารมณ์ร่วมของเพิ่น เพิ่นอยากเปิดก็เปิดไป อ่ะ เฮาก็เฮ็ดพี่น้องผม ขอให้พี่น้องมีความสุข บ่าวมีเฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะ มา ซ้อนต่อยใหญ่ๆ เป่งๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาเฮ็ดกินเอง บ่าวมีว่า เนี่ย ตับงัว มันควรจะแบบสดๆ แนวนี้พี่น้อง บ่ควรสิใส่ตับหมูเนาะครับเนาะ ตับหวานต้องเป็นตับงัวพี่น้องผม ส่วนตัวบ่าวมีคิดแนวนี้เด้อครับเด้อ นี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเอง ซอยตามใจเจ้าของเลยพี่น้องผม เป็นตับงัว ตอนใหญ่ก็ได้กินใหญ่นะ เฮ็ด ขอเวลาเฮ็ดบ่โดนพี่น้องผม บ่าวมีเฮ็ดบ่โดนแน่นอน คันเฮาบอกว่าสั่งตับหวาน คันมันมีแยกว่าตับงัวตับหมูก็คือจะดีนะ แต่นี่การใส่ตับหมูส่วนตัวบ่าวมีว่า มันบ่ถูกต้อง มันควรจะเป็นตับงัวพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้แหม สุดยอดเนาะครับเนาะ บ้า ปอบโกมิดกับปอบโพไซบ่อยู่ บ่าวมีจัดไปพี่น้องผม จัดให้พี่น้องจวดจวดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอตับมันสลด กับน้ำลาบสูตรบ่าวมี มันหังขมเด้ล่ะ อีสานบ้านไข่นุ่ยบ่กินขม เฮากะเฮ็ดสุก ปรุงใหม่ก็ได้พี่น้อง มีดเฮ็ดตัวนี้ควรจะคมเด้อครับเด้อ บ่าวมีแนะนำว่าควรจะคม คันบ่คม ตับมันสิเละครับ เฮาซอย ถ้ามีดคม มันก็จะดีเนาะครับเนาะ ว้าว ไปมาสองร้าน เพิ่นใส่ตับหมูก็อาจสิเป็นสูตรของทางร้านเพิ่นก็ได้พี่น้อง ส่วนตัวบ่าวมีบอกว่ามักใส่ตับงัวก็ต้องตับงัวเนาะครับเนาะ ใหม่ๆ ใหม่ๆ เห็นว่าเหลี่ยมมาบๆ พี่น้อง จัดให้เบิ่งแป๊บเดียว ซอยผัก เตรียมไว้เลย เฮาสิปรุงให้ใหม่ น้ำลาบบ่เอา น้ำลาบไว้แต่กินจุมื้อแลงกับคลองถมพี่น้องผม เป็นหยังจั่งบ่ถ่าน้ำเดือด จั่งบ่ใส่หัวสิงไคใบขี้ตูด บ่าวมีอยากให้ได้กลิ่นของตับงัวที่แท้จริง กลิ่นของเนื้อข้างในงัวพี่น้อง มันจั่งได้รสชาติเนาะครับ ถ้าเฮาใส่สมุนไพรไปกลบ กลิ่นมันสิบ่ออก นี่ก็เป็นสูตรไผสูตรมัน บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเดือด ลวกจักพักหนึ่ง เฮาก็สิเอาเลยพี่น้อง สิบ่ให้ตับสุกเนาะครับเนาะ นี่บ่าวมีสิเอาให้ตับพอสลดเนาะพี่น้องเนาะ สิเอาให้พอสลดพี่น้อง สีสิแบบทางในยังให้คงความเป็นแดงๆ จักหน่อย ทางนอกให้เป็นสีจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ ผ่านแน่นอนพี่น้องผม ผู้ลางคนเขาลวก แต่บ่าวมีสิใส่ความร้อนทีเดียว คราวเดียว แล้วก็สิมันแช่กันไว้ แล้วก็สิเอาเลยพี่น้องผม โอเคครับ ส่ำนี้พอพี่น้องผม ลวกพอแดงๆ เบิ่งเด้อ บ่าวมีปิดแก๊สเลยเด้อบาดเด้อ ให้ความร้อนอยู่นี่มันระอุเอาพี่น้อง โอเค แจ๋วพี่น้องผม ส่ำนี้กำลังพอดีพี่น้องนี่ ส่ำนี้กำลังพอดีครับ สวย ซอยผักไว้พี่น้อง ซอยใหญ่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ยามลาบแล้วให้มันมีความสัมผัสว่าเฮาซดผักซดใดไปนำแม่พี่น้องผม อ่ะ ได้การเลย บ่าวมีเป็นคนเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ดกับข้าวสบายสบายพี่น้องผม อันใส่หลาย มันก็เหม็นหืนผักเด้ โอ้ สุดยอด แจ๋วพี่น้องผม ได้การแล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงลาบนำกันบาดนี้ เฮาสิใส่หยังแหน่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องผม รับรองจวดแน่นอน ครับผม นี่พี่น้องผม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วพี่น้อง แจ๋ว คั่วเองพร้อมเด้อ มันจั่งหอม บักพริก บักพริกนี่เต็มปุกอยู่แล้วบ้านบ่าวมี นี่ครับผม บ่ให้เผ็ดหลาย เอาพอดีกินพี่น้อง เอาพอดีกิน โอเค แจ๋ว ขาดบ่ได้เลย คือสิ่งนี้ครับพี่น้องผม ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะครับเนาะ ตับหวาน แล้วก็ขาดบ่ได้เลยพี่น้องผม ขาดบ่ได้เลย ไอ้หม่ำ คึดฮอดเจ้าแฮง จัดไป จัดไป แจ๋ว ย่างเด้าพี่น้อง ขนาดนี้ย่างเด้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน บ่สุกโพด บ่าวมีว่าทางในยังจุยซี่ยังแดงอยู่เลยครับเด้อ ทางในยังจุยซี่ยังแดงอยู่พี่น้องผม ว้าว ว้าว น่าจะยังโอเคอยู่ โอเคอยู่ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง มา แซ่บแล้วพี่น้อง ส่ำนี้คือแซ่บแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ย กะตาแม่นมืด จักสิถ่ายแนวใด เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันกับอันนี้ จัดใส่จานเลยพี่น้องผม ไป เรียบร้อยพี่น้องผม บ่ได้ยาก เฮ็ดกินเองเว้ย ว้าว ว้าว พี่น้อง สุดจัดปลัดบอกบ่พี่น้องผม บ่แซ่บกับป่วยถอดละพี่น้อง ไปกินกันพี่น้อง บาดมีหยังแน่นั่น เฮาไปเบิ่งอยู่พาเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอา มาแล้วพี่น้อง บ่คาเคียงแน่นอน แจ่วบองเจ๊น้อย มีฮอดอันนี้เด้อเดี๋ยวนี้ มีฮอดปูอัดหอม วาซาบิ อันนี้เป็นหมกไก่เจ้าดังพี่น้อง แซ่บที่สุดในตำบลนี่แล้ว ซ้ำบ่หนำ ข้าวดำผสมข้าวขาว ของคุณยายเกาะ จ่งไว้โดนบ่ได้ เฮ็ดให้ขลุกขลิกแบบนี้แหละ เฮ็ดกินผู้เดียว จวดจัดไปพี่น้อง คำแรกมา ครับ ครับ แต่ว่าแข้วแตกเสียวแข้วแป๊บๆ อยู่ ต้องอดกินอ่ะ ครับ คาดว่าอีกหลายมื้อเรา กินงายนำกันพี่น้องผม หมกไก่ใส่ปี เฮาต้องใช้คำว่าหมกวิญญาณไก่ ว้าว มันอยากว่าแนวสุกโพดพุ้นตัวนี้พี่น้อง เพราะว่าความรู้สึกเป็นหยังจ้ายังซื้อตับมาเฮ็ดเอง ความรู้สึกของบ่าวมีคือคันคำว่าตับหวาน ควรจะเป็นตับงัวนะครับ ครับ แบบเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเลยแบบกินทรมานแล้วแบบ แล้วมันของหมักก็ต้องกินพี่น้อง มันอยากออกแนวสุกโพด จริงๆ พี่น้องลวกคราวเดียวก็ได้ บ่าวมีคิดว่าแม่บ้านที่กินนำก็ยังว่าเฮ็ดสุก มันก็มีรสสัมผัสที่แข็งไปอย่างน้อย แต่ว่าถามว่าพอดีบ่ สำหรับบ่าวมีโอเค แล้วครับ กินทรมานมาก การเสียวแข้วบ่าวมีบอกเลยโคตรทรมาน โคตรของโคตรทรมาน หงุดหงิด การกินแซ่บ 100 เปอร์เซ็นต์น่ะ มันเหลือส่ำนี่ล่ะ เหลืออยู่ 10 20 เปอร์เซ็นต์ เฮ็ดแล้วต้องกินน่ะ มันกลายไปคนก็บ่กินบ่ เอาลองจะคำเบิ่ง มันอยากแข็งเด้ สัมผัสแข็งไป เอาปล่อยสาแม่นบ่ล่ะ
เอาไปออก
<laughs> พี่น้องเคยบ่แบบ แข้วหักแล้วเสียวแข้วอะ แป๊บแป๊บแป๊บ ยำไปก็แป๊บแป๊บแป๊บอย่างเดียว เฮากินยังกินแซ่บๆ ที่เฮาอยาก เฮาต้องการ แล้วมันบั่นทอนความรู้สึกอะ ว้าว
มันสุกบ่เนี่ย
สุก สุก สุกแบบใช้คำว่าสุกเกินไปพอ จริงๆ ต้องแบบ ทางในต้องจุยซี่ ต้องแดงๆ อยู่เด้ เลือดมัน อ่ะ อีสานบ้านไข่นี่จัดไป กินที่เพิ่นบ่กิน
แข็ง
เห็นบ่ นี่แหละคันสุก ข้อเสียของตับ นุ่ม เฮาต้องแลกคือหนึ่ง เฮากินบ่สุก
แบบเฮากินเนื้อย่าง เฮาไปจุ่มแล้วก็
เออ นั่นแหละครับ ฟีลเนื้อย่าง ทั้งกินทั้งไห้
อันนี้ยังไง
โอเค
ไม่น้อยเหรอ
ครับ อ่ะ
อร่อยที่สุด
จำนี่พี่น้อง อำลาพาจากกันไป ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์พี่น้องเพื่อ เคี้ยวแข้วเทิงกิน แซ่บอีหลีล่ะทางแซ่บ แต่แข้วมันบ่พาแซ่บ ได้คือเก่าพี่น้องผม มา ขอบคุณครับ